สิไปปาร์ตี้อยู่พมนาหมู่กำลังมาฮับ
ไอ้ดำกินหามาน้อยมันได้กินเงินตำหง
เป็นจะได้เป็นได้เท่า
อืมสุดยอด
ได้บ่ได้ เมาแล้วว่ะเมาแล้วว่ะเมาแล้วว่ะ สบายดีมื้อนี้เจอกันเนาะสิไปปาร์ตี้อยู่พมนาหมู่กำลังมาฮับจะได้เชียร์มื้อนี้ไปใส่
ไป birthday
เมียหมู่เนาะ
เมียหมู่
เอาติดตามกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้สิไปแจมพมนาคือเก่าเอาเป็นจังไดติดตามกันยาวๆ
เออแม่นแล้วเนาะ
มื้อนี้มา stop by บ้านไอ้หงวนก่อนจะออกไปพมนาสบายดีเลย thank you
สบายดีสบายดีปีใหม่พี่น้องทุกคนเนาะ
เออมื้อนี้โอ้ thank you เดี๋ยวมากินเนี่ย
ไปมาทางได้จ้ะ
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำยำต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
สูตรหลวงพระบางนะพี่น้องนะ
เอ่อสูตรบ้านเฮาสูตรบ้านเฮาเพราะว่ามันมีแต่นาอันน่ะ
หลวงพระบางแท้ โอ้หอมหอม เอา
ยังหลายๆ
แซ่บบ่แซ่บ
มันนี้เราไปละ
ไปแล้วเอาเบิ่งดูเบิ่งดูกุ้งมันมีกุ้งเหรอโอ้กุ้งตัวบักใหญ่ก็ต้มยำกุ้งสูตรบ้านๆเลยเนี่ย
Hello, brother. Long time no see.
Hi, how are you, man?
Happy holiday, happy holiday, happy holiday, happy holiday.
Happy holiday. Long time no see, my friend.
Yeah, long, long, long time no see.
Yeah.
Thank you, thank you. Oh, you work hard lah.
Oh no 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 I'm good I'm good it's okay
Oh, good food, good food.
อ่ามาต้มยำ
อ่าต้มยำ
ต้มยำ Yeah,
ต้มยำตุ้ง
ต้มยำ กุ้ง
yeah, that that soup.
ต้มยำตุ้งต้มยำตุ้ง
Yeah, ต้มยำกุ้ง yes.
Very famous.
Yes.
Yeah, yeah. Uh-huh.
มา มาซีมต้มยำโอ้ฮ้อนมันหนาวๆสิกินต้มยำดูคนละกุ้งนะตัวมันใหญ่ใช่อยู่วะโอ้มามาเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนฮ้อนโอ้ยเผ็ดฮ้อนฮ้อนสิอืมแซ่บ อืมเอาจะได้กินอย่างน้อง
กินเค้ก
ไม่อยากกินอีกมาน้ำรถพะนะ
เอา
ไปสอง birthday มื้อนี้
เอาแซ่บรู้ลองดู
สอง birthday
อันนี้ทีมงานเนี่ยนะ
มาเด้อ happy birthday อันไอ้กิอัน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 ไอ้ล่ำกับอันย้อนหลังแล้วกันเจ้าหน่อยอันงานเอมโมนิก้าแล้วกันไอ้ลูพ่อกันสามคน
เออ แม่นเลย โอ้โห
กินไว้ก่อน
เมาได้มื้อนี้
เมาเมาเมา
ว่าว่าไงเพื่อน วันนี้ birthday สิไปจัด
Birthday ผ่านมาแล้วไป
ไป birthday เมียแม่เชียว
birthday แม่เสี่ยว แม่เสี่ยว
อันนี้ second birthday on the way เลยพี่น้องเด้อ
เออ second birthday
ต้องหมดเดือน
โอ้
ติดตาม
นะ
เบิดเดือดโอ้ birthday แรกก็จังเจอไปหลายจอก ซึมหน่อยนึง เอา stay tuned ฮอดบ้านปาร์ตี้ได้นี่พูดอ่ะแม่นว่าเซล
เออแม่นละ
ไปย่างไปก่อน อันนี้เด้อบ้านปาร์ตี้เลยนี่เด้อพี่น้องเด้อไปเข้าไป Let's go check it out inside. โอ้มาเลย
พูดว่าเคยรักเหมือน
เมาไปแล้วเด้อ
กันเมื่อทำให้ฉันต้องผิดหวัง
เมาไปแล้วเด้อ
ใจฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอแต่ต้องเจอเจอกันอยู่ทุกวันสักคำเธอยังไม่ยอมทักทายดวงใจฉันแตกสลายเคยยิ้มสบายเธอก็พบใครใหม่หัวใจไม่มั่นคงก็แล้วใครจะซื่อตรง
Birthday girl, birthday girl.
คิดไปยังห่วงและพะวงคนหนึ่งคงจะไม่ชอบเธอจริงเชื่อฉันจะรู้ไม่เชื่อใครฉันนี่แหละเปลี่ยนใจรักเธอแน่นอนโปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนไปไม่รู้จะทำไมทำไมชอบแต่ฉันคนเดียว
Birthday girl, birthday girl เนี่ย Happy birthday.
Thank you, I
ไปงานมาไปสองงานแล้ว
Thank you, thank you,
โอเค Happy birthday เลย
Thank you. มาซ่าดีกว่าบ่มานะน้องใจฮัลโหลฮัลโหล
มามามา เจอกันแล้ววันนี้
ไม่มั่นคง
เอาสบายดีสบายดี
แล้วใครจะซื่อตรง
สบายดี
คิดไปยังห่วงและพะวงคนหนึ่งคงจะไม่ชอบเธอเชื่อฉันจะลงไม่เชื่อใครฉันนี่ห่วงใยรักเธอและแน่จริงโปรดทิ้งไปโอ้ยลองอยู่ใต้พี่น้องเอ้ยเสียงบ่มีเขาคนเลยซ้อมมาได้สามทีแล้วบาทที่ร้องเสียงบ่มี
อ้าววันนี้ อะไรเชียว เมาแล้วว่ะเมาแล้วว่ะเมาแล้วว่ะ
เมาแล้วเมาแล้ว
สบายดีปีใหม่ Merry Christmas
ห้องหัวมาซะเด้เพราะว่าอันน่ะ
เดี๋ยวเช้ากินข้าวกินข้าวกินข้าวกิน
เพราะว่าอันน่ะ
เมาแล้วว่ะเมาแล้วว่ะ
เสียงบ่มีนะเสียง
กินอย่างเดียวนะ
โอ้ย
โอ้จะเข้าฮัลโหลสบายดีสบายดี
เขาเขานี่ยังบ่เบานี่นะฮะเบาพร้อมกัน
กินอย่างนี้
ไปมือต่อไปก็เลยไป
แซ่บบ่นี่นะบ่
ทั้งสามมือคุณ
แม่นว่ะตายสบายดีเลยโอ้มามาเบิ่งอาหารเลยมื้อนี้มื้อนี้กินสลัดลาบโอ้ฮะอันนี้นะพ่อแม่พี่น้องปลาปลาได้แดงอันนี้สัตว์ปูยัดใส่อาหารกับแก้มเดียวสารพัดเดียวเมาแล้วว่ะเอ้ยเมาแล้วว่ะได้ไม่เข้าอะไรตู้เมามาเนี่ยสองงานแล้วเนี่ย
สองงานแล้วนี่เมา
สบายดี
สบายดีสบายดี
ด้วย
มาหลายงานเนี่ย
สองงานสามงานที่สามเอาสบายได้
มาดิมาดิ
สบายดี
ยังมายังมาร
วยบ่รวยบ่อีดีต่ำ
ว่าจะประกาศหาคนจะไปผัวนะนี่
ว่า
คนเลี้ยงลูกเอาเลยนะลูก
เอาสบายไม่อย่างยังเสียงคุณบอกมาพี่นะ
เป็นถิ่นฐานบันเกิดเธอเอามา สุขนักหนาหาใสจะเทียมทันบ่าวสาวลงลอยในนาทีสุขหยอกยอเล่นไหลกันสุดแสนงามงามกองแสงตะวันโอ้สายทานงามแรงบางของเมือง Laos LA เมืองลาวของเฮานี้อุดมดีความไทย
ไม่เอาเลย
หลวงเวียงจันทน์
โอ้สบาย
ไปไหนมาไปไหนมา
ไปไปนี่นะพวกบอยภาค What's your name?
โอ้พนพนพน
My name My name โพนโอ้อันนี้บ้านบ้านเซียวหลังบ้านเซียว
จะอยู่ใสที่ใดก็แสนดีป่าเพณีมาแสนนานยามห่างใจอะไรใจโศกสันยังมีวันบ่น่าจะหวน เมืองลาวเอ้ยเมืองลาวของเฮานี้อุดมดีพร้อมทั้งวัตถุโบราณธาตุหลวงเวียงจันทน์เป็น
มาเลยเว้ย
มาซาเนาะบ่สบายดีสบายดีนะ
โอ้ตะกี้เป็นตอนโควิดลงไปละมันได้ขึ้นมา
หัว
อันนี้ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้านเนี่ยไม่ได้มาเป็นได้ไหม
อากี้เอ้ยลงมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมามาจอกแรกเลยจอกแรก
น้ำจอก
เข้าแล้วจอกมาตามต่อ
โอเค
สายนี่นัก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 จวดเนาะเจ้าเนาะผมเป็นนัก
ใส่เมาใส่เมา
ใส่เมาผมเป็นมากับแก้ม
บ่เป็นกับแก้ม
ผมเป็นกับแก้มกับแก้ม
กับแก้มจะไหนเชียว
กับแก้ม
โอ้เมาตายไปไปเชียว
แววเสียงแคนดังเด้อแคนดังมาแต่สาวลาวทั่วถิ่นฐานลาวสร้างแดนลาวเสียงแคนลาวดังก้องกังวานเสียงลำลำแต่เนื้อเธอใต้
เอาผมพอแล้วคุยกันเจอไผ่มังเก็บกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เอาเอาพอหน่อยเนาะบ่ว่ากันบ่ว่ากันเอาทำนี่แหละพอตัวไปกินเหล้าก่อน
กินข้าวไม่กินข้าว
เอาเกี่ยวกันเอาเกี่ยวกัน โอ้แคนลาวน้ำหอมปังลาวลายสุดเผ่าเมืองยังแคนห้องส่งเสียงสาดทั่วแดนเหมือนลูกแคนภาษาเสียง แคนลาวเก่าเท่าใดจิตใจเพลิดเพลินม่วนเหลือเกินปวงชนลาวให้หังยินยินเสียงแคนยินย้อยใจ
ถ้ากินเนี่ยถ้ากินเนี่ยถ้ากินเนี่ย
เฮ้ย give me ten minutes.
อาหารเป็น
มื้อหน้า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 
เจ๊ว่าเขาจะต้มข้าวเปียกมาแล้ว
กินเลยกินกินเลย
มาแบบมาเด้อเด้อยามหนาวเนี่ยต้องกินทอดปลา diet diet ทอดปลากับตำบักหุ่ง
ทอดปลาปลาเมื่อไหร่ให้ให้อย่างกาบ่
คิดว่าต้มข้าวเปียก
My rice is better. My rice, my rice is better.
นอนกอดความเหงาในวันที่เขาไม่มาอยากโทรไปหาก็กลัวภรรยาของเธอรับสายนอนรอความหวังที่ได้แต่หวังยังไร้จุดหมายคนโสดก็มีทั่วไปไม่รู้ทำไมต้องรักแฟนเขานอนกอดความเหงาในห้องเศร้าเท่าลูหนูอยากให้เธอรู้ว่าฉันทนอยู่ยัง คนโง่เขลา มันเจ็บเหลือเกินมันเหงาเหลือเกินเธอรู้หรือเปล่า อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขาที่มีเพียงเราคงเป็นไปไม่ได้ วาสนา เกิดมาเป็นได้แค่น้อย ชีวิตที่ยังเลื่อนลอยท่องคำว่าคอยแค่จนขึ้นใจ
อันนี้ลองทานเบอร์ซี่เสี่ยวเนาะ
ลองทำดูสิ
เอาตามมา
เมื่อเลือกแบบนี้จะทรมานก็ต้องทนไว้ สิ่งเดียวที่พอทนได้ คือบอกหัวใจ ไม่ให้ฟุ้งซ่าน นอนกอดความเหงา ในห้องเศร้าเท่าหนูหนู อยากให้เธอรู้ว่าฉันทนอยู่อย่างคนโง่เขลา มันเจ็บเหลือเกินมันเหงาเหลือเกินเธอรู้หรือเปล่า อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขาที่มีเพียงเราคงเป็นไปไม่ได้ วาสนา เกิดมา เป็นได้แค่น้อย ชีวิตที่ยังเลื่อนลอยท่องคำว่าคอยเสียจนขึ้นใจ เมื่อเลือกแบบนี้จะทรมานก็ต้องทนไว้ สิ่งเดียวที่พอทนได้ จะบอกหัวใจ ไม่ให้ฟุ้งซ่าน มาแน่มาช่วยกันเด้อ บ่ได้น้องไผ่ค่อยมื้อนี้สู้ตายเด้อ Thank you. มาทำบุญพอกลับบ้านมื้อนี้น่ะ
ว่า
เอาอันนั้นน่ะ
ใส่มาหาใส่ใส่บ่ดีบ่หานี่
ซ่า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 หายจับ
ใส่กูนี่มันบ่ดี
มึงคันมึงเมามึงหน้าแดง
มาแล้วเสี่ยว
บอกเท่าแล้วมันบ่แดงแล้วเดี๋ยวนี้
มาแล้ว
เมาเชียวเมาเมา
จัดจัดบ่ได้เมียมึงเมาก็เสี่ยว
เออ กูกูแล้วก็เมียกูสิรวยบ่ได้สวยได้
ช่างมาจากใส่เขาโกหกโน่
มันมันกินโนเพชรมันปากมันแหบ
เมียคนไหนเมียอยู่ฮอลลีวูดบ่
เออโอ้ย้
เอ ย หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อยากเลย พี่พี่
เฮ้ยดักลอกมาเนี่ยมันได้ไปบ่
พันเมียน่ะ
เอาเอาเอาไว้มาเป็นนอกจะเป็นได้ไหมเออมาบอกมาบอกมาดิข้าบอกมา
โศกเศร้ามาแล้วบัดนี้นะ คันผู้ใดหนาวกันนั้นขอซัดขึ้นมานะคันผู้ใดหนาวนะ
มาแล้วเนี่ย
มันนะ
มันก็สมมาพาควรละเนาะ
ไข่ดำ กินหามาน้อยมันได้กินนั่นตำหง แล้วมัน
มันก็สมมาพาควรแล้ว
ไข่ นะ
เป็นจะได้เป็นได้เท่า
สมมาพาควรละเนาะ
อืมสุดยอด
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
อืม
ได้บ่ได้บ่
ใส่ปากกันผู้สาวมองไอ้ใส่ปาก
ผู้สาวไปผู้สาว
โอ้น่าแปะ
มาป่ะเนี่ย เอามือเลยเด้ ขอโทษเอามือแบบบาลาวโลด
โอ้ยเอามือแล้วนี่
เออนี่
Sorry, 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 sorry.
ได้ได้
มันบาวไทยไทย
ได้ ได้ได้
I know, I know. Sorry, sorry. ขอโทษนะนาย
ขอเชิญไปนั่งอันนี้เพลงสโลว์
ไปไป slow I like I like slow.
ตำหงแซ่บ
We single.
หอมมะนาว
เมื่อเราก็นั่งกินน้ำกินในก่อนพักผ่อนฟังเพลงเย็นๆ
ลูเพ single.
ควรแล้ว
โอ้ลองตำหงแซ่บ ตำหงแซ่บเลย
แม่เอ้ยขันเจ้ามีดอกบัวซ้อนขอเที่ยวสร้างรวมมา นะ เอ้ยดอกบัวตัวขอน้องหัวจะตา โอ้ย แม่เอ้ยขันฝนตกก็ยังเอือนตกดินเดือนก็ยังดี
อันนี้แหละปาร์ตี้คนลาว มีตะมูตะมูอยู่พอมนาพี่น้องคนลาวมา
สาวนางว่าไอ้มักดอกแม่
ไปไหนมา ไปได้ไปได้มา stop by
คือบ่ เอิ้นกินแม่
Laos LA Family พอมนารับรองนะ
นางขันผู้จบดอกจำน้องขันผู้งามดอกจำน้องคือบ่ไว้ดอกเกิดจำบ้านบ่ล้ำบ่ได้ลำมา นางเอ้ยคือมาเกิดดอกลำร้อนคือมา ดอกละพี่คือมาเกิดดอกโยพี่ใต้สองบ่เห็น ลำคิ้วสาวเป็นลำยาวของภาคอีสาน คอยจากเอือมานานแสนนาน
มีอย่างหลายมีแต่ว่า
คอยจากเอือมานานแสนนานยังคิดถึงเรื่องทานบ้าน
มีแต่หมู่คู่เบิดบ่ได้บ่ได้ไม่เสียวบ่ได้ไม่เสียว
สอง
ผมมีอย่างหลายกันแล้วมา
จำเสียงไอ้ได้บ่ จำเสียงคอยได้บ่ เสียงไผนอคือมาดังวนวน เสียงนี้คือดังห้องพอดีจอนที่มากล่อมให้น้องนอนจนพอใจ
อันนี้ พื้นที่อยู่ของมาหน้าพี่น้อง ฟ้าจะ
เอาไว้ลุง ไปลุงเอามาลุง
What's up, bro?
Happy happy birthday Happy happy birthday
Oh, okay, okay.
อ้าวสิแปลให้ฟังบาดนี้ แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรง ใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเงินหลาย ทุกทุกท่านนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย